ภาษาไทย วรรณคดี และวรรณกรรม
บทละครนอก เรื่องสังข์ทอง ตอนกำเนิดพระสัง ว่าพลางยกเอาลูกน้อย น้ำเนตรหยดย้อย ดังฝอยฝน ร้องทูลพระองค์ทรงสกล น้องคนมีกรรมจะขอลา ดูรูปจำร่างเสียยังแล้ว พระแก้วจะไม่ได้เห็นหน้า จะไม่คืนคงอย่าทรงกา มิได้ รองฝ่าพระบาทไป สิ่งใดเมียได้ พลาดพลั้ง แต่หลังให้ขัด อาชาสาย เมียขอสมาอาภัย อย่าได้เป็นเว ราเลย ให้พ่ออยู่ยืนได้หมื่นปี โรคาอย่ามีพ่อคุณเอ๋ย ไม่เยี่ยมมาอันทองดูน้องเลย ทำเฉยเสียดายไม่นำพา นิ่งได้ให้เขามาสั่งเสียง ตัดเมียเสียดายไม่ดูหน้า ว่าแล้วนางแก้วบังคมลา สาวชายสายขวา ก็ตามไป ค่อยอยู่เธอเจ้านางสาวศีล บุญน้อยแล้วมีอยู่ด้วยได้ ข้าได้เรียกขานวานชาย อภัยอย่าได้เป็นกรรมกัน ว่าพลางนางอุ้ม ลูกยา จันทาพยักหน้า นางสาวสัน เดินส่งโศกา มาพลัน กำนันจันทาก็พาไป บัดนั้น เสนีที่รวมอัชฌาสัย รับเอาชมงามสามวัย สาวชายขึ้นไปยัง ในวัง กินเหล้า เมาโป่งชงเชง ไม่เกรงไม่คุยด้วยโอหัง เชิญแม่มาไปให้ พ้นวัง รับสั่งจะช้าอยู่ว่าอะไร ทำให้คนยากลำบากด้วย คราวรวยหาทัก รู้จักไหม ที่มีปัญญาก็ว่าไป นี่พูดอะไร ไม่ต้องการ ว่าพลางเชิญนางลงนาวา มิช้า บายบากจากสถาน ทางสิบห้าวัน กันดาร พ้นบ้านไกลที่ ไม่มีคน ครั้นถึงจึงส่ง นางเทวี ดูหน้า ปราณีระเหระหน เสนี ที่ได้กินสินบน ขัดสน ด้วยคน เขามากมาย จะฆ่าเทวีก็มิได้ มารยา ว่าไป ดังใจหมาย ไหนไหน ไม่พ้นเป็นคนตาย จะลอง ดาบกรายเล่มนี้ดู เพื่อนกัน ช่วยฉุด หยุดไว้ ผิดไป ไม่ได้ อย่าจูลู ตามกรรมตามเวรนางโฉมตรู จูลูจะพากัน วุ่นวาย ไม่คิดถึงตัวกลัวกรรม เวลามาทำเอง ง่ายง่าย ถึงชั่วดีเราเป็นเจ้านาย จะทำผิด คิดร้ายก็ไม่ดี กลับไป บ้านเรา จะดีกว่า ว่าพลางทางลา นางชมศีล ที่ใจ เมตตาปราณี บางข้าวของมีก็ให้ทาน แล้วออกนาวาคลาใคร ดูไป ใจหายน่าสงสาร ฝ่ายว่าเสนีที่เป็นพาน งุนงานไม่ว่าอายไม่ลาใคร